ออกจากไฟแดงลูกแกมากิโลนึงรถผมขึ้นหนึ่งร้อยห้าแน่นอน ไอ้อ้ำขับพี่หนึ่ง ฟืดคึก ไอ้อ้ำแม่งนั่งตัวแข็งเลยอะ เพราะมันคิดว่าตายแน่นอน ยืนด่าอยู่กลางถนนนะ บอกด่าแล้วก็ด่าไปเถอะไม่ตายเราก็ดีใจแล้ว อาร์ ซี เนี่ยล้อเนี่ย พังเป็นเลขแปดครึ่งคันไม่แกไม่เป็นไรเลยแขวนมะแพร โอเคนะเดี๋ยวคุณอาลองแยกผมหน่อยถุงนี้คุณอาตีเท่าไหร่ ถุงนี้ตีเท่าไหร่ถุงนี้ตีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ตีเป็นใหม่ละ
อ่ะคืออย่างเงี้ยผมจะจะทำงานง่ายไงตรงนี้ตีเท่าไหร่ตรงนี้เท่าไหร่ตรงนี้ตีเท่าไหร่ไม่งั้นผมจะผมก็ต้องมานั่งรื้อดูใหม่หมดเหมือนเดิมอ่ะ
แปดพันไปแล้ว
อ่าอันนี้เก้าพัน
อันนี้เก้าพัน
อันนี้เก้าพัน
แปดพันแปดพันครับ
แปดพันแปดพันโอเคจบรู้เรื่องแล้วตรงนี้ครับ ตรงนี้ละครับ
ตรงนั้น
อันนี้มันแพรพันมันไม่ใช่แพรหนึ่งพันเนี่ย
ครับแปดพัน
อ่าถ้าแพรหนึ่งพันจะแพง อ่า
แท้ทุกองค์อาจารย์ยืนยัน
มันไม่เก๊อยู่แล้วนี่มันหยิบกันแท้แค่ผมอยากดูมีตะกรุดหรือเปล่า
มีครับ
ครับ
มีตะกรุดยันห้าพันครับ
โอเค อันนี้ตีเท่าไหร่นะฮะ เก้าพัน
เก้าพัน
อ่ะ
อ้าว
ไปหนึ่งกล่องจดบินไว้กด โอเคอันนี้พ่อแพรเหมือนกัน
ใช่
อันนี้เท่าไหร่ครับ
เก้าพัน
ทำไมไม่เอารุ่นที่เล่นมาให้ผมมั่ง ยังรอ
ก็มีนั่นน่ะกับขุนแผนน่ะ
ยังรอเอาเอาเอาก่อนปีสองพันห้าร้อยอ่ะ
เนี่ยก็มีเมื่อกี้
อันไหนอันไหนก่อนปีสองพันห้าร้อย
ไหนเรา
เออ
ไม่ชอบเลย
ทำไมอะมาดิมาพอแพ้ก่อนปีสองพันห้าร้อยมานี่ ผมก็ดูไม่ชอบนะ
ไม่เป็นไร
เอามาจากวัดหรือเปล่าครับถามจริงๆครับ
ถามผมเหรอ อยู่แถวบ้านครับ
ไม่อันนี้เอามาจากวัดหรือเปล่าหรือเอาจากคนใกล้บ้านมา
แถวบ้านครับ
คนแถวบ้านแต่ไม่ได้มาจากวัด
ใช่แถวบ้านเอามาจากไหนไม่รู้
โอเค โอเครู้เรื่องครับ ผมก็ดูไม่ชอบเหมือนกัน ถ้าดูชอบก็สบายเลย
ก็ก็เดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวรอบหน้ามาอาจารย์แบบ
ได้ไม่ใช่ปัญหาหรอก อันนี้จะเป็นรุ่นย่อยนะพี่นะแบบเนี้ยแบบแบบเนี้ยขายง่ายเพราะมันจะเป็นสมเด็จสมเด็จอะใครก็แขวนพอแพ้กระดังนึงแล้วผมอยู่แล้วถ้าหลอกก็ก่อนสองพันห้าร้อยถ้าเหรียญก็ซื้อให้ก่อนปีหนึ่งหก ไม่ให้เป็นแพทเทิร์นเลยเนี่ยเวลาหยิบมาจะได้จะได้ได้หยิบอะไรมาง่ายที่ได้ตังค์ครับ
มีเหรียญอยู่ไม่ใช่เหรอตรงนั้นอ่ะ
เหรียญนั้นเป็นเหรียญรุ่นใหม่อะครับ
เหรียญศูนย์แปดอ่ะ
อ่าศูนย์แปดเขาท่าดินะศูนย์แปด อ้าวไม่อยู่ถุงนี้นี่พี่
อืม
ถุงนี้
เอาจัดไป
อ้าวเป็นเท่าไหร่ ถุงนี้เท่าไหร่ครับ
แปดพัน
แปดพัน สวยๆดำๆอ่ะผมขายในไลฟ์สองพัน อย่าไปย้อนดูได้เลยว่าสวยๆดำๆเลยอ่ะผมแบ่งในไลฟ์อ่ะสองพัน แต่จริงก็น่าเล่นนะ
แม็กกะไลอะนะ
ฮะ
เนื้อแม็กกะไลปีผมมีปีหนึ่งหก
เนี่ยฮะ
หนึ่งหก
เรียกว่าเนื้ออะไรนะ
แม็กกาไล
ผมเรียกเรซินง่ายกว่าไหมฮะ อะ
นี่ลูกศิษย์สร้างถวาย
แล้วใครเป็นคนเรียกแม็กกะไลท์ผมอยากรู้
ในหนังสือครับ
เหรอ
ครับผม
อ่ะ ไอ้นายก มึงกดคำว่าเนื้อแม็กกะไลท์ให้พี่ที เออแม็กกะไลท์
ปีหนึ่งหก
อย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าสมัยก่อนเขาเรียกเรซินว่าแม็กกะไลท์ไงมันเป็นไปได้หมดครับ อันนี้เท่าไหร่นะ
เท่าไรแบงค์ไม่เยอะ
ถุงเนี้ยถุงเนี้ย
แปดพัน
จะได้เหรอลูกพี่
โอ้ยการให้เถอะ
คือตอนนี้พ่อแพรเนี่ยมีผมเล่นอยู่คนเดียวผมกล้าพูดเลยคนสิงห์บุรียังไม่เล่นเลยอ่ะ เอาแต่ผมพูดตรงๆ
มีผมเนี่ยผม
อ่าแต่เขาไม่ได้เล่นแพงไงเขาเล่นแค่อะไร รูปหล่อรูปหล่อทุกวันนี้เหลือพันกว่าบาทเลยสมัยก่อนผมซื้อองละสี่พันน่ะ
เนี่ยมีเนื้อเงินด้วยนั่น
ครับสมัยก่อนเราซื้อองละสี่พันน่ะรูปหล่อเนี่ย ถือว่ามีแตกกับไม่แตกแล้วแล้วยังมีที่ไม่แตกเก๋อีกนะ ก็ทั้งที่มามันแท้เหมือนกันอ่ะอ่ะไม่เป็นไร นะครับอันนี้อันนี้เมื่อเช้าผมซื้อเต็มเลย เก้าห้า เอามาขายผมได้คราวหน้า คราวหน้าขนมาแพ้ใครไม่ซื้อช่างผมซื้อมาแพ้มา ผมนะขับรถชนกับน้องเนี่ยผมจะบอกให้คาตาเลย ร้อยสี่อ่ะ นะร้อยสี่ ก็รถผมติดกล่องสมัยก่อนไททันอ่ะ ติดจูนกล่องอ่ะไอ้ควันดำอ่ะ ออกจากไฟแดงลูกแกมากิโลเนี่ยรถผมขึ้นหนึ่งร้อยห้าแน่นอน ไอ้อ้ำขับพี่หนึ่ง ฟืดคึก ไอ้อ้ำแม่งนั่งตัวแข็งเลยอ่ะเพราะมันคิดว่าตายแน่นอนจริงๆ ผมก็คิดว่าตาย
หลวงพ่อแผ่เมตตา
ผมก็เอานะรถมีประกัน อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดลงไป อายุอายุเท่า คุณอานี่แหละ ยืนด่าอยู่กลางถนนนะ บอกด่าแล้วก็ด่าไปเถอะไม่ตายเราก็ดีใจแล้ว อาร์ ซี เนี่ยล้อเนี่ย พังเป็นเลขแปดครึ่งคันไม่แกไม่เป็นไรเลยแขวนมะแพร
ศักดิ์สิทธิ์นะ
อ่าแล้วเราจะจะไม่ให้เราเชื่อได้ยังไงอ่ะ
เอาเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอยู่แถวบ้านประตูลำชวดนะ
ครับ ฮะ ครับ
เด็กวัยรุ่นเนี่ยมีดีดหินใส่หลวงพ่อตีห้า
ครับ
รถตู้นะ
อ่า
หลวงพ่อบอกว่าเดี๋ยวมันก็ตายโหงหมด มีคนขับรถเล่าให้ฟังนะ
อ่า
ไอเด็กคนนั้นมาตบประตูนั่นขี่มอไซค์ตายโหง
ครับ อ่า
หลวงพ่อปากศักดิ์สิทธิ์ไหมสมัยก่อนถูกนิมนต์นั่งเครื่องแทบทั้งนั้นนะ
อ่า ครับ
ผมก็ไม่ผม
เขารู้กรรมไงหลวงพ่อเขารู้กรรม
ผมมาอยู่สิงห์บุรีปีสองเจ็ด
ใช่อันนี้ออกปีอะไรเนี่ย
หนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้าวัด
ชัยโยร้อยปีไง
แสดงว่าที่นั่นก็ทำที่นี่ก็ทำ ใช่ไหมที่กรุงเทพก็ทำที่อ่างทองก็ทำ
ใช่
อ่า
อะไรนะแบงค์หลวงพ่อมุม
โอ้เหรอฮะ
ครับ
เป็นแท้แน่
นอนล้านเปอร์เซ็นต์
อันนี้เท่าไหร่นะครับ
อันนี้ก็ตีตีไว้ องค์ละหมื่นสอง
น่าจะน่าจะไม่ได้
อันนี้วัดอะไร
พิมพ์พิมพ์เดียวกับวัดปราสาทแต่หลังเป็นยันวะแดง
ครับวัดอะไรเนาะอันนี้เนี่ย
บอกผมด้วย
จำไม่ได้แล้ว แต่หลวงพ่อแดงแท้
คนรับต้องจำได้ อ่า คนรับต้องจำได้พี่หนึ่งพ่อแดงนี่ออกวัดอะไร วัดลาดนาดาป่ะ
ๆไม่ใช่วัด อะไรเนาะ
เทพธิดาใช่ไหม เออ
อ้าวใช่ใช่ใช่หนึ่งหนึ่งหก
เออ เออทำไม
หนึ่งหนึ่งหกทันแน่นอน
ทัน
นี่ไม่รู้อยู่กับผมมา เนี่ยอยู่กับผมมาพร้อมเนี่ย
อ่ะเอาแค่นี้แล้วกันพี่ อ่านี่ด้วยอ่ะเอออ่ะโอเคจบ ผมไม่อยากจะคุยนะนะผมชอบคุยเรื่องพระเวลาคุยกับคนที่เขาไปรับมากับวัดอะสนุก
นี่ไม่เอาเหรอ อันไม่อาจารย์อันนี้ไม่เอาเหรอ
พระเขาไม่เล่นแพงแพงจะทอง เอาไว้คราวหน้าค่อยรวมแล้วกันตรงนี้แค่นี้นะคุณอา
อันนี้เหรอครับ
ไหนอะ
เอาเถอะนี่เนี่ย
โอ้ยผมมีผมมีเยอะใจเย็นดิ
อันนี้เหรอ
ครับ
อันนี้เอาสักหมื่นสองอาจารย์นะ
ได้เอาไว้ทำคอนเทนต์พวกนี้แถมอะไรให้องค์ดิหยิบแถมมาเลยอะไรก็ได้ปะ คุยกันง่ายๆครับ
เอาอะไรเอานี่อ่ะ ประวัติศาสตร์นี่แถมให้สามหนึ่งแพ้ล้านเปอร์เซ็นต์
เอา ก็บอกแล้วว่าแถมอะไรก็ได้หยิบอะไรมาก็เอาอย่างนั้นอะสามหมื่นอนุมัติ